ครับผมสำหรับนะครับใครที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมุนไพรชีวานะครับ วันนี้ผมเอารีวิวผู้ใช้จริงนะครับอย่างคุณพี่ท่านนี้นะครับ คุณพี่พิรุณพรนะครับเนี่ยบอกว่าตรวจจาก 198 นะครับเหลือ 97 นะครับได้ผลดีมากตั้งแต่เป็นเบาหวานมันเนี่ยน้ำตาลไม่เคยต่ำกว่าหลักร้อยเลยนะครับแล้วก็มาสั่งทานต่อขอบพระคุณมากนะครับ อย่างคุณพี่ท่านนี้คุณพี่สลินนานะครับบอกว่าจาก 160 เนี่ยเหลือ 120 เดี๋ยวใกล้หมดก็จะสั่งต่อนะครับขอบพระคุณนะครับนะฮะคนนี้พี่โกศลนะครับบอกว่าค่าน้ำตาลเนี่ยจากตอนเช้าเนี่ยเหลือจาก 124 เนี่ยเหลือ 102 นะครับแล้วก็น้ำตาลสะสมลดลงด้วยจาก 74 เหลือ 6 7.4 นะครับเหลือ 6.6 นะครับโอ้โหแล้วก็ดื่มชาด้วยนะครับปวดข้อปวดเข่าอาการขาบวมตาผ้าก็ดีขึ้นชาปลายมือปลายเท้าดีขึ้นนะครับ อย่างคุณพี่ท่านนี้คุณพี่เอกชัยนะครับบอกว่าทานมา 1 เดือนทั้งแคปซูลและชาชงเลยได้ผลดีมากนะครับจากน้ำตาลเนี่ยที่สูงเกือบ200เนี่ยลดเหลือ 125 นะครับดีใจมากจึงสั่งเป็นรอบที่ 2 ขอบพระคุณนะครับ คุณพี่ดอเลาะนะครับจากเนี่ยฮะ จาก 157เนี่ยเหลือ 127เนี่ยภายใน 10 วันเลยนะครับรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะฮะผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอย่างที่เห็นนะครับสมุนไพรชีวาเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะเป็นสมุนไพรออร์แกนิกแท้ 100% นะครับที่ได้รับรางวัลการันตีเนี่ยมาตรฐานเนี่ยมากมายเลยนะครับไม่มีสารเคมีตกค้างไม่ทำลายตับไตนะฮะสมุนไพรชีวาเรานะครับมีบริการหลังการขายนะครับมีที่ปรึกษาเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับตลอดการทานผลิตภัณฑ์เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสมุนไพรชีวานะครับเติมชีวิตให้มีชีวาครับขอบพระคุณครับ